สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักวันนี้ก็สิป่นปลาทูพี่น้องป่นปลาทูแห้งค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมเจียวหอมเจียวนะคะปลาทูแห้งค่ะ ไปทอดปลาทูก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าน้ำพริกกะปิเนี่ยปลาทูขนาดนี้กำลังดีตัวใหญ่ไม่อร่อยนะคะ ตัวใหญ่สำหรับทำปลาป่น กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย กำลังน่าทานเลยค่ะ เอาไฟแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ไล่น้ำมันออกค่ะ แรงขึ้นจะได้ ไม่แฉะนะคะ เนี่ยสะบัดหนักออกอย่างนี้ค่ะ ไม่งั้นมันก็จะ อมน้ำมันนะคะ เวลาทอดปลาทู กระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆ นี่คือหอมกระเทียมเจียว อันนี้หอมค่ะ หอมเจียวนะคะ ที่เราจะใส่นะคะ ก็มีผงนัว พริกป่นน้ำปลาร้าถ้าใครทานใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวนิดหน่อยนะคะ น้ำมะนาวเราคั้นไว้เองนะคะ มาทำเลยค่ะ ปลาทูหอมมากเพื่อนๆปลาทูตัวเล็กๆเนี่ยอร่อยมากค่ะ ปลาทูเดี๋ยวนี้เขาก็ควักไส้อะไรออกหมดเนาะ ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเขาไม่เอาออก สมัยนี้เขาก็พัฒนาเยอะแม่ค้าก็ เราก็เอาปลาทูลงให้หมดเลยนะคะปลาทู6ตัวได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ ตัวมันเล็กเนาะตัวถ้ากินกับน้ำพริกกะปิกำลังดี มีก้างติดมานิดๆหน่อยๆเนาะ เราก็ใส่หอมเจียวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวไปค่ะ เขาจะหอมลึกๆรสชาติหอมมากเพื่อนๆลองทำนะคะอร่อยมาก ถ้าไม่ทำจะไม่รู้ว่ามันอร่อย เราก็จะปรุงเลยนะคะ พริกก็ใส่เล็กน้อยแต่พริกใหญ่ไปช้อนใหญ่ไป พริกเท่านี้พอค่ะ เพราะพริกนี่จะเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆ แค่นี้พอผงชูรสหรือผงนัวนะคะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปลาร้าก็จะใส่ช้อนเดียวก่อนค่ะ มา เดี๋ยวถ้ามันเค็มนะมันแก้ไขลำบากนะคะเพื่อนๆ มะนาวถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวไม่ต้องใส่นะคะ เราก็จะใส่ช้อนหนึ่งพอค่ะ เปรี้ยวนิดๆ ถ้าเปรี้ยวเยอะก็ต้อง2ช้อนค่ะ เราก็โขลกละเอียดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาชิมดูนะคะว่าได้หรือยัง อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ ก้างก็จะติดมาทีละน้อยอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ